มีเงินเรียกน้องมีทองเรียกพี่น้องโตพี่ก้อยทีมงานอาจารย์หมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทำทำท
ทำ
ไอ้คุณแบบว่า
ยังไงคะ
บางคนชอบงานศิลปะอันนี้เข้าเรื่องเลยนะแบบงานศิลปะแนวๆนี้
ค่ะ ครับผม
อยากจะมีแบบนี้ไปเป็นวอลเปเปอร์
จริงเหรอ
ผนังที่บ้านอ่ะไม่ใช่อย่างนี้ก็ได้อาจจะเป็นแบบว่ารูป
อ๋อโอเค ตกใจอะตกใจรูปนางในวรรณคดี
หรือเกี่ยวกับ
อ่า ค่ะ
งานสังสรรค์สมัยก่อนที่เขาจะต้องออกงานวัดงานวางาน
หรือ อ๋อมีงานมี
ชิ
ท่ารำนิดนึง
เออเหมือนแห่
ขบวนแห่อะไรแบบนี้เราเคยเจอนะ
ใช่
ทางเมืองเหนือนี่มีนะแห่ปอยหลวง
อ่า จ้ะ
จ้ะแต่เช้าเลยเป็นขบวนแล้วก็โอ้ลื่นเริง
นั่นแหละ
ใช้ได้ไหมก่อน
ถูกต้องไงเออเนี่ยที่มาถามไง
ภาพแบบนี้ใช้ได้ไหม ภาพที่มีความรื่นเริงสนุกสนานนะคะติดได้นะแต่อย่าเยอะเกินไป
อืม
ติดได้เป็นบางแห่ง
ประดับในบางมุม
ใช่ ถูกต้องเพื่อ
แต่ก็ต้องเลือกอีกอ่ะ
คือใช่ต้องเลือกนิดนึงคืออย่างนี้ค่ะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามในภาพนั้นเนี่ยดูแล้ว
อืม
เสเพลมากเกินไป แล้วคุณใช้เยอะใช้เยอะ
เอะอะฉลองเดี๋ยวเอะอะฉลอง
คือตกลงก็ไม่ต้องทำงานเนี่ยนึกออกว่ารื่นเริงตลอดเวลามันก็ไม่ใช่มันต้องบางอย่างมันต้องมีความจริงใจนิดนึงทีนี้ก็คือว่าวันนี้นะคะเราอยู่ในโรงแรมนะคะ
อ่า
Hotel de l'Amour นะคะ de โอ้ออกเสียงฝรั่งเศสสิผู้เชี่ยวชาญภาษา
โฮเทลดาลามัว
อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะ คือบรรยากาศนี่คือ ถ้ามากับอาจารย์อาจารย์ด่า <laughs> คืออาจารย์ชอบบรรยากาศ city hotel นะคะแต่ว่าตรงเนี้ยเขารีสอร์ทมากๆเลยนะ
อ่าอ่า
แล้วก็บึงน้ำเขาสวยมากทีนี้ภาพที่เขาใช้เนี่ยก็แถวๆนี้ก็คือนครเดี๋ยวนะปราสาทหิน
อืม
ใช่ไหมคะปราสาทหินพนมรุ้งทีนี้เขาวาดภาพนางรำเนี่ย
อืมอืมอืม ค่ะ
โบราณจริงแต่นางรำยิ้มด้วยไง
อ่ะแขวง
ยิ้มสดชื่นสดใสนะตาไม่ดุนะดูเห็นไหมมีความสุขรำอย่างมีความสุขดูปุ๊บเนี่ยเราก็รู้เลยว่าเขากำลังเฉลิมฉลองอะไรบางอย่างหรือว่ามาเพื่อที่จะต้อนรับ
ต้อนรับต้อนรับ
ถูก
อ่า
แล้วตรงนี้เป็นฉากที่ ของเป็นส่วนของสปานะคะเพราะฉะนั้นก็คือยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ อืมต้อนรับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วที่เราเดินผ่านเรากลับมาดึกค่ะ
ใช่แต่ว่าตอนนั้นนี่คือปิดไฟมืดไงฝั่งนี้มืดเรามา
ใช่แต่นางสว่างกันอยู่ทั้งสามสี่ห้าห้าองค์ดูนูนมาก
ถูกเอ้ยแต่ เห็นชัดนะ เห็นชัดใช่เรายืนอยู่กันหุย
ฉันแบบ เฮ้ย
เห็นชัดเว้ยวันนี้เราเมื่อคืนเราไม่ทักเพราะว่าเมื่อคืนเรามาถึงประมาณ3
เออ
ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าแล้วนะ
แต่ฉันดันทักสิ
<laughs> จะทักเพื่อ
เป็นโรคชอบทัก
แต่นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีรูปภาพลักษณะที่เป็นไทยๆหน่อยนะคะ เป็นท้องถิ่นนิดนึง พยายามอย่างยิ่งนะคะที่จะไม่มีภาพของ ที่จะไม่ไปถึงขั้นที่เป็นภาพในนางในวรรณคดีแล้วเปลือย
อ๋อ
ท่อนบนหรือว่าเป็นลักษณะที่เฮ้ยจับมือกำลังพลัดพรากสมมุติชอบวรรณกรรมกากีไงนึกออกป่ะ
พวก กินรีเออเออ
หรือแม้แต่มัทนะพาธาอะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
เวลาเป็นภาพอะไรก็ตามเนี่ยให้เรานึกถึงนัยยะหรือว่าเรื่องราวความเป็นมาของภาพนั้นๆด้วยนะคะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเกิดว่าหรือว่าอย่างเช่นในงานปอยหลวงมีแบบว่าโอ้มีภาพแบบเมาแอดูท่าทางแล้วคอสติไม่อยู่อันนี้ก็ไม่ได้
อื
มันจะทำให้
ม
ดาวสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามันมีดาวดอกท้อในพื้นที่ดอกท้อจะเสีย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลามีรูปผู้หญิงเปลือยในบ้านมากเกินไปนะคะโดยเฉพาะถ้าอยู่ในห้องน้ำนะหรืออยู่ในห้องนอน คุณเอ้ย มันต้องมีปัญหามือที่สาม
มีปัญหาครอบครัว
ถูกต้อง
ไม่
ไม่แล้วเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเกิดขึ้นจากฝ่ายชายอย่างเดียวด้วยนะบางทีเกิดขึ้นจากฝ่ายหญิงก็มี
ใช่ใช่ ถูกต้องซึ่งเราเคยเจอมาแล้วเห็นฝ่ายชายร้องไห้
ถูก ถูก
ฮะ
นั่นสิ
ภรรยาไปกับ
หนีไปกับคนอื่น ซะอย่างนั้น หรือภรรยาเนี่ยก่อนแต่งงานเนี่ยเรียบร้อยดีงามแต่ปรากฏว่าพอแต่งงานไปย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันไม่เท่าไหร่หรือย้ายไปอยู่ห้อง เรือนหอใหม่
อ่า
คุณเอ้ย
เฟี้ยวฮอต ว้าวอย่างนี้เหรอ
หลงไหลกับชีวิตกลางคืนทั้งที่วัยมันไม่ใช่งงปะล่ะ
มีอยู่คนหนึ่งที่เจนเพิ่งเคยเล่าให้ฟังแล้วจะคอยดูซึ่งตอนนั้นเรียบร้อยมาก
จ้า อ่ะ ค่ะ
แล้วท่านอาจารย์ก็บอกว่าเนี่ย ถ้ายังอยู่แบบนี้หรือมีสภาพแบบนี้
อืม
อีกหน่อย ฝ่ายหญิงด้วยนะ
เออ
มีการโฟกัสว่าฝ่ายหญิงจะเป็นคนที่เหล้าเมายาแล้วก็อยู่ในแวดวงที่มันมีแสงสี
ค่ะ พูดง่ายๆเสเพล
ถูกต้อง
เสียคน
แสงสีประมาณนี้ซึ่งจะ
เพราะอะไรถามก่อนคุณจำได้ไหมว่าบ้านนั้นเนี่ยคืออะไรที่มันหลักๆเลยที่ การตกแต่งเหรอ หรือว่าสภาพห้องนอน
ทิศทางแล้วก็สภาพห้องนอนที่เขากำลังจะทำเป็นเรือนหอในวันนั้น
ค่ะอืม ค่ะ
แล้วให้อาจารย์เนี่ยไปชี้แนะ
อืม
คือเหมือนพ่อแม่ กำลังจะบอกว่าตรงนี้จะทำให้เป็นเรือนหอ
อ๋อ
แล้วภายในที่ตกแต่งเนี่ย
อืม
ก็จะออกแนวที่มันเป็นคือ เขาอยากจะให้ จำได้ว่าเหมือนจะให้ลูกสาวอะเป็นเหมือนเจ้าหญิง
อืม อ๋อ
มันก็จะมี
ดอกไม
คุณลองนึกถึงดิสนีย์นิดนึง
้ แล้วก็คืออลังการงานสร้างด้วยของตกแต่งวิบวับนู่นนี่นั่น
วอลเปเปอ ร์ อะไรประมาณนี้
อะไรก็ตามที่ดูเวอร์วังอลังการนิดนึง
และอาจารย์ไปบอกว่า
ยังไงคะ
ให้ทำเรียบ
โห
ไหวไหมอ่ะ
โห
มันไม่ได้ไง
เออใช่มันไม่ได้
เออแล้ววัน
ถ้าคุณอยากจะเป็นเจ้าหญิงเนี่ยอย่างน้อยที่สุดอะ ทุ่งดอกไม้ทุ่งกุหลาบอะมันต้องมาเป็นเบลล่าเป็นเบล
นั่นไง นั่นแหละ
ทุ่งกุหลาบแล้วสีส่วนใหญ่จะเป็นสีขาวชมพู
อืม
อาจจะแซมแดงนิดนึงเมื่อไหร่ก็ตามที่มีภาพดอกไม้อยู่ในบ้านมากเกินไปนะคะ
ค่ะ
<coughs> ย้ำนะมากเกินไปโดยเฉพาะดอกโบตัน
อืม อืม
ดอกท้อ
ค่ะ
ดอกกุหลาบ นั่นแหละจะทำให้พฤติกรรมของคนในบ้านเปลี่ยนไป
มัน
ใครจะเปลี่ยนขึ้นอยู่กับว่าติดอยู่ในตำแหน่งไหน
เออใช่แต่อันเนี้ยอาจารย์เน้นย้ำไปที่ผู้หญิงเฉยเลย
ค่ะเป็นเพราะว่าเขาต้องการใช้วอลเปเปอร์ฝั่งใช้วอลเปเปอร์ลายแบบนี้หรือเปล่าคุณจำได้ไหม
เขาอาจจะชอบวินเทจไง
เออใช่วอลเปเปอร์ลายวินเทจซึ่งแบบว่า ดอกจะเยอะ
นั่นแหละ
เยอะเกินไป
แต่ซึ่งฉันก็แบบว่าแค่ฟังไว้ประดับ
จ้ะ คือตอนนั้นน่ะคุณไม่เชื่อใช่ไหมคุณไม่เชื่อเลยเฮ้ยเป็นไปไม่ได้
ศีรษะ มันยากอะว่า
เพราะว่าเขาแบบ
เขาเรียบร้อยแล้วโปรไฟล์ตอนนั้นจริงๆแล้วในสังคม
มาก อืม ค่ะก็เป็นคนเรียบร้อย
เขา ถูกต้อง มาก
แล้วเขาเรียบร้อยโดยนิสัยดั้งเดิมเลย
ๆถูกต้องเป็นจริงๆแล้วเหมือนกับเขามี จะไปยังไงอะสภาพครอบครัวเขานามสกุลเอางี้ดีกว่า
อ่า background ดี
background ด
ได้รับการอบรมมาดี
ี ถูกต้อง
ไม่มีทางที่เขาจะเสเพลหรอก
ไม่มี
เพราะพ่อแม่เลี้ยงมาแบบโอ้เป็นคุณหนูเป็นผู้ดีว่าอย่างนั้น
ใช่ ก็ฟังไว้
จ้า ไม่เชื่อ
แต่ถาม มันเหมือนกับไม่เชื่อในลักษณะของพฤติกรรมแต่ในทางวิชาเราอะเชื่ออาจารย์สุดใจอยู่แล้วเราก็แค่มารอดูดิฉันใช้คำว่ารอดูว่าจะเป็นไปตามที่อาจารย์พูดไหม
อืมอืมอืม อ่าค่ะ ตอนนั้นอาจารย์บอกว่า ผ่านยุคแปดหรือว่าในยุคแปดอ๋อไม่อาจารย์บอกว่าเมื่อไหร่ก็ตาม3 ปีใช่ไหมคะ3 ปีจะเข้ากระดูก
อาจารย์บอกว่า3 ปี
3 ปีเข้ากระดูก
ใช่เชื่อไหมคุณฉันก็รอ3 ปี ก็ยังไม่ได้ข่าวหรือไม่ได้เห็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอมันมาเกิดขึ้นทีเดียวเลยหลังจากนั้นถึงวันนี้
เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่นะอืมอืม ค่ะ
10 กว่าปีเหมือนกำลังจะเข้ายุคเก้านี่แหละ
ค่ะ
ปรากฏว่าภาพที่เห็นคือ ขี้เมาแล้ว
อ้าวเหรอ
กลายเป็นผู้หญิงขี้เมากลายเป็นผู้หญิงเฮฮาอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วก็คือพอเราไปดูอ๋อจริงๆเขาเริ่มขี้เมามาสักพักแล้วนะเขาไม่เพิ่งมาเริ่มขี้เมาแสดงว่ามันก็อาจจะเป็นจริงว่าตั้งแต่พอ3
อ๋อ
ปีปุ๊บฉันก็เริ่มชอบละ
เขาก็เริ่มมีอาการ
ใช่จนกระทั่งมา
เริ่มมีอาการ มากขึ้นเรื่อยๆอืม
สุกงอมเป็นกลายเป็นเหมือนกับภาพลักษณ์ของเขาในตอนนี้ที่แบบใครเห็นคนนี้ก็ต้องไอ
ค่ะ ค่ะ อ่าแล้วคำสุดท้ายของอาจารย์ก็คือว่าสุดท้ายเขาก็จะต้องเลิกกันใช่ไหมเลิกรากับสามี
ใช่ อันนี้ก็ต้องรอต่อไปเอง
เอาอย่างนี้เวลาคุณเป็นคู่แต่งงานใหม่อะห้องนอนเนี่ยนะคะ
ค่ะ
รูปภาพที่ไม่ควรใช้ในห้องนอนนะอย่างแรกเลยรูปภาพแต่งงานเป็นอย่างนี้แหละ pre wedding
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าติดใน3 ปีแรกโอเค3 ปีเกิน3 ปีไปแล้วเก็บออก
อืม
นะคะเพราะถ้าไม่งั้นจะทะเลาะกัน
ค่ะ
แล้วก็รูปดอกไม้นะคะรูปดอกไม้หรือรูปผู้หญิงที่โดดเดี่ยวหรือรูปนายแบบรูปอะไรก็ตามที่มันดูแล้วแบบว่า ชวนให้นึกถึงคนอื่นอะ ไม่เอานะเพราะว่ามันจะทำให้มีมือที่สามเกิดขึ้นได้จริงๆ
แต่ของคุณคุณก็ไปติดรูปป่าเนาะ
<laughs> มีทำไมก่อนไม่ต้องไม่จำเป็น
ไม่ต้องนึกถึงคนอื่นไง
<laughs> ไม่จำเป็น
จะได้ไม่นึกถึงใคร
ขอโทษในห้องเนี่ยนะไม่มีหรอกรูปคู่
โอเค
ติดไปแบบมันเป็นสถานที่เพื่อพักผ่อน
อ่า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 
แล้วสีสันในห้องนอนเนี่ยอย่าใช้สีชมพู
จ้า
เพราะเขาบอกว่าสีชมพูเนี่ยจะทำให้ดอกท้อเบ่งบานมากเกินไป
อืม
พอเกิน3 ปีไปแล้วเนี่ยนะมันไม่ได้ช่วยเรื่องเสน่ห์แต่มันจะช่วยให้มันไปดอกท้อเนี่ยไปบานข้างนอก
ใช่ โอเค อ่ะ
พฤติกรรมผู้ชายจะเปลี่ยนไปพฤติกรรมผู้หญิงก็อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้มันขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งไหนใช่ไหม
อืม ค่ะ อืม
อีกอย่างหนึ่งคือกระจก
ใช่
แต่งหน้านี่แหละ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันวางอย่างนี้สมมติเตียงอยู่นี้วางอย่างนี้แล้วไปเห็นเตียงไปอยู่ข้างนอกนะ
ค่ะเตียงอ่า
จะเห็นภาพสะท้อนในเงากระจกมองเห็นเตียงอยู่แล้วก็วิวข้างนอกอะไปด้วยกัน
อ๋อมันมีต้องลองดู
ถูกต้องลองดู ใครสักคนหนึ่ง ที่เป็นเจ้าของเตียงเนี่ย จะชอบนอนนอกบ้านมากกว่าในบ้าน
คำว่านอนนอกบ้านนี่ไม่ใช่ตกกลางคืนหอบผ้าหอบของหอบหมอนออกมานอนที่ระเบียงไม่ใช่
<laughs> อันนั้นเมียโกรธ <laughs> ไล่บอกไม่ต้องมา
<laughs> เออไม่ใช่ คือออกไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก
นั่นแหละ ใช่ ถูก
ไม่ค่อยกลับ
ถูก
อืม
คือ เรื่องพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะแล้วอีกอย่างนึงที่ต้องพูดเพราะอะไร เพราะว่าในพอย่างเข้ายุคเก้าอ่ะ
ค่ะ
คุณจะสังเกตเห็นว่าหลายๆคู่นะ จะเลิกกันแล้วความยั่งยืนในความสัมพันธ์นะโอ้โหมันจะมีปัญหาเยอะแยะมากมายเพราะอะไรรู้เปล่า เพราะดาวเก้าเป็นดาวดอกท้อ อันนี้เราพูดก่อนเลยนะลิขสิทธิ์ของเรา
อืม อืม ค่ะ
ดาวเก้าเป็นดาวดอกท้อนะคะแล้วดาวดอกท้อเนี่ยเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยตรง
อืม
แล้วในยุคนี้เนี่ยดอกท้อมันจะเสียง่ายมาก
อืม
เสียง่ายมากเช่นอะไรเช่นการมีน้ำเยอะเกินไปแบบนี้เดี๋ยวเราจะส่องน้ำให้ดู
อ่า ฮัลโหล
ฮัลโหล เอาหยิบกระเป๋ามาเองแล้วค่ะ น้ำเนี่ยนะคะน้ำสภาพน้ำที่ใหญ่เกินไปแบบเนี้ย
อืม
แล้วสมมุติว่าคุณเป็นบ้านหลังนั้นนะ
จ้าจ้า
บ้านหลังนั้น
อันนั้นบ้านนะ
ค่ะคือถ้าคุณยกบ้านมาเนี่ยบ้านอยู่ในนี้ได้ไงนึกออกปะ
เออเออดู
อันเนี้ยน้ำใหญ่เกินพอดีแล้วมันก็จะทำให้เกิดภาวะหยินมากเกินไป
อืม อืม
ข้อสำคัญที่สุดถ้าเกิดว่ามันมีดาวดอกท้อแถวหน้าบ้านไอ้ดอกท้อเนี่ยจะเบ่งบานมากเพราะว่าน้ำเยอะ
ค่ะ
แล้วไง เบ่งบานมากเกินไป
อืม
ก็จะไม่มีคู่แค่คนเดียวก็จะเริ่มมี2 3 4มีกุ๊กกิ๊กไปคบคนคือมีเยอะแล้วเรื่องมันจะพัวพันเยอะ
เพลิดเพลินกับเรื่องพนัน
ใช่ทีนี้น้ำที่นี่เนี่ยยังถือว่าเขาทำให้มันเป็นน้ำเคลื่อนไหวนะคะมีน้ำพุ
อืม
ลักษณะยังเป็นน้ำหยางได้อยู่เดี๋ยวฉันไปยืนตรงนี้ก็ได้ป่ะ
มา
คือเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเคลื่อนไหวแล้วก็มีการทำให้มีออกซิเจนเติมเข้าไปตลอดเวลา
เออเออเออ
ทำให้ไม่เกิดภาวะน้ำเสียนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นข้อดีแบบหนึ่งก่อนนะ
อืม
ดีกว่าที่น้ำจะนิ่ง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรายิ่งมีบ่อน้ำหน้าบ้านแล้วมันนิ่งแล้วมันเขียวอื้อเนี่ยนะ บอกเลยดอกท้อไปทางเสียมากกว่าดี
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีอ่างเล็กๆนะคะแล้วก็ น้ำพุเบาๆน้ำสะอาดสวยภาชนะไม่มีคราบไม่มีตะกันเนี่ย
อืม
อันนี้ความรักจะสดชื่นนึกออกไหมความรักจะมีความสุขประมาณนั้น
ค่ะ อืม
มันก็ต้องอยู่อีกภาวะอะไรอีกที่เทียบกัน
เกี่ยวกับหัวของน้ำพุบ้างไหม
ใช่ ก็ด้วยเพราะว่าอันนี้คุณ
จำนวน
อันนี้คุณไม่สบายใจใช่ไหมเพราะมีจำนวน 5จริงๆแล้วน้ำพุที่ดีมากนะคะ1หัว3หัว6หัว8หัว9หัว
เออเลยอ่ะ อืม
หรือจะ10เลยก็ได้นะแต่ที่เราชอบใช้เนี่ยเราชอบใช้3กับเราชอบใช้6เพราะว่าอะไร6เป็นธาตุโลหะ6 เป็นสัญลักษณ์ของสวรรค์นะคะเพราะฉะนั้นก็คือสวรรค์ให้มาให้โชคมาถ้าเป็นเลข3นะคะก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
กำเนิดเกิดขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วเวลาเราฉีดพุ่งเนี่ยนะ เราจะอย่างนี้ก็ได้หรือเราจะเอนเข้าไปหาบ้านเราก็ได้เท่ากับว่าเงินทองเข้าบ้านเป็นนัยยะของการเข้ามากกว่าออก
ค่ะบ้าน อืม ค่ะ ลูกศิษย์ที่ชมอยู่ก็อาจจะบอกว่าเนี่ย
หน้าบึด
<laughs> เนี่ยคุณก้อยบอกได้ไหม
ยังไงคะพี่ก้อยเรียกพี่ก้อย
ดอกท้อดอกท้อพี่ก้อยพี่ก้อยพี่ก้อยน้องโตบอกได้ไหมคะ
นี่
ดาวดอกท้อเนี่ย
ค่ะค่ะ
มันคือ รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยพอเราพูดดอกท้อดอกท้อดอกท้อกันมาตลอดแต่เราไม่เคยบอกเลยว่ามันคือดาวอะไรหรอ
อ่า
มันมีหน้าตายังไงหรออันนี้ต้องเรียนไปเรียนหรอหรือยังไงบอกคร่าวๆได้ไหม
ค่ะ นิดนึงก็ต้องไปเรียนนิดนึงพูดง่ายๆว่าดาวดอกท้อก็จะเป็นตัวแทนของความรักนะคะตัวแทนของธาตุไม้อย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นดาวที่จะเป็นดาวดอกท้อได้มากที่สุดง่ายที่สุดเนี่ยก็คือดาวหมายเลข4
อ่ะ อุ๊ยดาวเดียวกับเหมือนช่างไหม
ใช่ดาวเดียวกับเหวินช่างคือ
อืม
<coughs> อย่างนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสภาพแวดล้อมดี ดาวดอกท้อตัวนี้ก็จะกลายเป็นเหวินช่าง
อ่ะนกหัวหนึ่งนกหัวหนึ่งละ
ถูกถ้าเกิดว่าสิ่งสภาพแวดล้อมเสียเช่นมืดสกปรกเหม็นดาวนี้ดาวหมายเลข4ก็จะกลายไปเป็นดาวเสียหาย
อ่ะ อืม คุณเป็นคนมีสองบุคลิกนะคะเนี่ยคุณดาวดอกท้อ
ถูกต้องค่ะคืออย่างนี้นะคะคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลแบบนี้เลย
หาผิด หาผล
นี่
ชัดเจน
เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่คือ แล้วดาวเก้าก็เหมือนกัน ดาวเก้านี่มีลักษณะเป็นไฟหยิน ก็เป็นดาวดอกท้อแบบหนึ่ง
ตัวดีเลย
เป็นดาวที่กระตุ้นเรื่องความรักความสัมพันธ์แบบหนึ่ง
อืม
เป็นดาวที่เป็นภาพลักษณ์แบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมเนี่ยก็มีผลต่อดาวเก้าเช่นเดียวกัน สภาพแวดล้อมดี สดใสสดชื่น สว่าง
ก็ดีกับเขาด้วยอีก
สงบอด
อื
ี
ม
ฉันก็เป็นคนดีไง เป็นผู้หญิงเรียบร้อย
อืม
ดูมีสง่าราศี เป็นผู้หญิงมีความรู้เป็นผู้นำอะไรแบบนี้แต่
อืม
ถ้าเกิดว่าสภาพแวดล้อม มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ มืดมืดไฟเยอะเยอะ
ฉันพร้อมเสมอนะ
ลังเลฉันพร้อมเสมอที่ฉันจะบอกว่าออกไปลันลาข้างนอกแล้วฉันพร้อมเสมอที่จะบอกว่า กลายเป็นหญิงเสเพลได้เหมือนกัน
อ่านี่แหละเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว
น่ากลัวอยู่
เราก็ต้องเรียนรู้
ค่ะ
เรื่องของวิชามันเป็นการเดินดาวหรือมันเป็นการรู้ตำแหน่งของบ้านด้วย
<coughs> ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง
นี่ รายการนี้เนี่ยเหมือนกับทำมาเพื่อให้ พี่น้องในวัยเราเลยนะ
เออเออเออ
จริงๆแล้วสมัยนี้นะคุณ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าขึ้นเลขสี่เรียกป้า ขึ้นเลขห้าเรียกยาย
เรียก <laughs> เออนะ
อ่ะ
ก็
ก็สนุกสนุกนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะให้เราสองคนนะคะ
อืม
ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยเป็นเพื่อนกันมากกว่านะ
อือฮึ
มากกว่าเป็นพี่เป็นน้อง แต่ว่าเราอยากจะให้ความรู้ในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ
อืม
ในเรื่องของการเรียกว่าทำฮวงจุ้ยบนร่างกาย
ใช่
เอาเรื่องง่าย
อ่ะ
ๆนะคะ เพื่อที่จะให้ทุกคนมีสุขภาพดีขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
ยังไม่ต้องจัดบ้านก็ได้จัดตัวเองก่อนใช่ไหมเพราะว่าวิชาของท่านอาจารย์เนี่ยมีกระทั่งเรื่อง
อืม
ในการดูแลตัวเองนะคะ คำว่าโง่เฮงเนี่ยจริงๆแล้ว โง่เฮงก็คือฮวงจุ้ยแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่เป็นฮวงจุ้ยบนร่างกาย
อืม
ในเทปต่อๆไปเดี๋ยวเราจะเอาเรื่อง เอ้ย สีกระเป๋าหิ้วอะไรดี
อืม
สีเสื้อใส่อะไรดีนะ
อือฮึ
วันนี้จะไปพบคนนั้น จะไปเดทใส่สีอะไรดีนะ ให้มีเสน่ห์โกรธกันอยู่จะง้อแฟนใส่สีอะไรดีนะคะ
ค่ะ นี่แหละ
เรื่องง่ายๆแบบนี้แหละที่เราจะมาคุยกัน
อืมพบกันใน EP ต่อๆไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ